หืมนี่นายนี่นายขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะขับรถมาเฉี่ยวชนรถฉันเนี่ยนายมีแค่คนขับวินกระจอกกระจอกเนี่ยนะจะมีปัญญาเพื่อจ่ายค่าเสียหายให้กับฉันไหมฮะ
นี่คุณขับรถมาทางเลนผมเนี่ยนะยังหาผมผิดอีกเหรอ
เอ่อมีคันนึงค่ะไปสตาร์สกายค่ะ
พี่โดงไปส่งแทนผมได้ไหมครับ
ก็นี่มันคิวแกไม่ใช่เหรอแกก็ไปดิ
พี่ก็เห็นนี่ว่ารถเพื่อนผมยืมไปอะครับ ไปส่งให้ผมหน่อยนะครับ
อ่าเดี๋ยวไปส่งให้ก็ได้วะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยจะไปไหนครับเนี่ย
ไปสตาร์สกายจ้า
ซาตากาย
ใช
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
่ ค่ะโอ้โหพี่โด่งเนี่ยขยันจังเลยนะคะตอนเช้าก็ขับวินตอนเย็นก็ขายหมูปิ้งอีกไม่นานเนี่ยรวยแน่ๆค่ะ
แกก็พูดเกินไปนี่ถ้าแกว่างแกมาช่วยฉันนะฉันจะ ให้ค่าขนมแก
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกจ้าคนใกล้บ้านเรือนเคียงฉันเนี่ยเอามาทำให้ฟรีๆเลย
ฉันก็แค่ให้เป็นสินน้ำใจเฉยเผื่อแกจะมีกำลังใจ เออไปฉันไปส่ง เอ๊ะ ว่าแต่แฟนแกไปไหนทำไมไม่ไปส่งแกวะ
อ๋อแฟนฉันก็ไปส่งแม่ตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะไปโรงพยาบาลพอดีว่าเห็นแกบ่นว่าเอ้ยปวดเข่าปวดเข่าตั้งแต่เช้าเลยก็เลยไปส่งกัน เลยมีคนไปส่งฉันเลยเนี่ย
เขียนกันไปเดี๋ยวฉันไปส่งไว้
จ้ะ มาเอ้ย ไปเลย
หืมนี่นายนี่นายขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะขับรถมาเฉี่ยวชนรถฉันเนี่ยนายมีแค่คนขับวินกระจอกกระจอกเนี่ยนะจะมีปัญญาเพื่อจ่ายค่าเสียหายให้กับฉันไหมฮะ
นี่คุณขับรถมาทางเลนผมเนี่ยนะยังหาผมผิดอีกเหรอ
นายได้ไหนเป็นคนผิด รถฉันน่ะถูกนายเป็นคนไม่เฉี่ยวชนรถฉันจนรถฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย จ่ายมาเลยนะจ่ายค่าชดใช้ให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
นี่ อย่างนี้ยังเรียกค่าเสียหายจากผมอีกเหรอผมไม่ผิดผมไม่มีแล้วผมก็เลยให้
นี่นาย
นี่คนหยุดเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นอ่ะฉันจะแจ้งความนะว่าคุณอ่ะขับรถเบียดเลนมาหลักฐานคาตากันชัดๆอ่ะ
ได้พวกแกหัวหมอนักใช่ไหมอย่าให้ฉันเจอหน้านะไม่งั้นเจอดีแน่
ดี หวังว่าคงไม่เจอคนอีกนะ เป็นไงบ้างอะ
ไม่เป็นไรพี่ ดูดิขับรถเบียด
เฮียครับเฮียเฮียครับ เฮียครับ
เอา โดม
เฮียผมเอาหมูปิ้งมาส่งครับ
อ๋อ
นี่ครับเฮีย
อ่ะขอบใจขอบใจ เออขอบใจมาก เฮ้ยโด่ง หมูปิ้งร้านเองเนี่ยนะ รสชาติดีแล้วก็อร่อยมากเลยนะ
ขอบคุณครับเฮีย
ว่าแต่ เองสนใจจะทำแฟรนไชส์ไหมล่ะ
ก็สนใจอยู่ครับ แต่การทำแฟรนไชส์นะมันใช้เงินทุนเยอะมากเลยนะครับเฮีย
<laughs> นี่นะ เฮียนะเอาหมูปิ้งให้ลูกน้องทุกคนกินแล้วก็ทุกคนในบริษัทเลยแม่บงแม่บ้าน ตัวเฮียเองก็กินทุกวัน เฮียนี่ชอบมากเลยนะ
ขอบคุณครับเฮีย ถ้าผมมีฐานลูกค้าขนาดนั้นน่ะมันก็น่าทำครับเฮีย
เฮ้ยโดง คนเก่งแล้วก็ขยันอย่างเองเนี่ยนะเฮียอยากสนับสนุนนะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกเลย
ครับเฮีย
นะ
ขอบคุณมากครับเฮียงั้นเดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าอื่นต่อ
อ่า
ครับผม
โชคดีนะ
ครับ
นี่ นาย นี่เจออีกแล้วนะ
ขอบคุณนะที่ยังจำผมได้
หลบ ฉันจะนั่งตรงนี้ หลบไปสิ
เชิญเลยครับ
แค่นะ เออนี่ นี่นายเลิกขับวินแล้วมาสัมภาษณ์งานที่นี่ใช่ปะ
ใช่ครับผมมาสัมภาษณ์งานที่นี่แหละ
ฉันเสียใจด้วยนะ เพราะฉันเก่งกว่านาย ฉันมีประสบการณ์ทำงานมาหลายที่ คนที่ขับวินมอไซค์อย่างแกเนี่ยนะ ใครเขาจะรับแกเข้าทำงานได้ล่ะ จริงไหม
คุณนี่ ถึงจะนานกี่ปีก็ยังปากดีเหมือนเดิมเนาะ
นี่ นาย
ท่านประธานคะน้ำได้แล้วค่ะ เอ่อ นี่คุณเมย์มารอสัมภาษณ์งานนะคะ
อ๋อครับ
เออนี่ท่านประธานนี่หมายความว่าไงคะ
ใช่ไง ผมมารอสัมภาษณ์งานคุณไง
เออ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ ฉันผิดไปแล้วอะค่ะ
<sighs> ความจริงนะ ผมเห็นประวัติของคุณนะ ผมก็อยากจะรับคุณเข้าทำงานเลยนะ จริงๆผมไม่ถือสาในเรื่องในอดีตหรอกนะ แต่ผ่านไปกี่ปีกี่ปีคุณก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วอย่างเงี้ย จะให้ผมทำไงคุณดี
อุ๊ย คุณโด่งคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ อย่าเอามากัดกับป้าเลยนะคะ
ได้ครับ ถ้างั้นเอาตามนี้แล้วกัน ที่บริษัทหมูปิ้งสำเร็จรูป พ็อกคอมพานีเนี่ย ไม่สามารถจะรับคุณเข้าทำงานได้ เข้าใจนะครับ
ค่ะ
อ้าว คุณ เขาไล่แล้ว ก็ไปสิคะ ชิวชิว
ค่ะ